สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักพบกันอีกแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ คนโคราชอำเภอสีคิ้วนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ นะครับผมอ่ะวันนี้ผมมี เอ สิบเจ็ด มานำเสนอครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ เจ็ดแรงมากเครื่องยนต์สามสูบเครื่องสี่ล้อครับตัวนี้ ครับผม ก็ มาพร้อมโรตารี่ครับผม อ่าเดี๋ยว อ่าตัวนี้จะกว้างอยู่หนึ่งเมตรนะครับ สิบเจ็ดแรงมากนะครับผมเทียบเท่าไทยกับ บี เอส นะครับ
ร้อยเมตรมา
เออวัดดิ อ่าเดี๋ยวเราดูความกว้างของล้อครับ เมตรห้าหรือเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
อ่าล้อหน้าครับ หนึ่งเมตรนะครับผมอ่าสภาพยางก็ มีแจกรายงานครับผมนิดหน่อยอ่าล้อหลังล้อหลัง โอ้หางอยู่ดีใช่ปะ เมตรหนึ่ง อ่าเมตร ดอกยางมันบานออกมาไว้เนาะอ่าตัวนี้เมตรสี่เซนครับล้อหลัง
ผมไม่ใช่แม่งเลยของนั่นแหละ
ของใคร นี่ครับสีก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่สภาพโดยรวมก็สีสันก็ใช้ได้อยู่ครับสวย ก็มีตรงนี้แตกบินไปครับไม่ใช่ปัญหานะครับเรารถไปใช้งาน นี่ครับ สีสันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเบาะสวย มีโลบาร์ด้วยครับ ตัวนี้เราสามารถไปทำโครงกันอ้อยหรือ ติดหลังคาได้เลยครับโรตารี่มาเมตรสิบครับไอเมตรยี่ อ่าแต่เป็นขับกลางครับ ตัวนี้ใบสวยๆครับสภาพสวยๆเลยครับ ใหม่ๆอ่าตัวนี้มีแขนเรียบร้อย สิบเจ็ดแรงม้านะครับหนึ่งแสน สองหมื่นห้าพันบาทชั่วโมงทำงานเก้าร้อยหกชั่วโมงนะครับ
เก้าร้อยหกสิบ
ไปเก้าร้อยหกสิบชั่วโมงครับผมอ่าดูสภาพเครื่องกัน ยังไม่ได้ล้างครับ แห้งๆนะฮะไม่มีรั่วไม่มีซึม อ่าสภาพลงมาอย่างนี้เลย ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ นี่ครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับ อ่าแค่ตุ้มเลย ติดง่ายด้วยครับ โอเค โอเค สำหรับเอาไปเข้าสวนเข้าลองอ้อยได้สบายครับสิบเจ็ดแรงมากครับ ทำงานไหวสบายมากครับอ่า ตัวนี้ก็ด้านหลังก็จะมีตรงนี้นะครับ อาจจะรอยยกหางยกอะไรถูครับรอยไปเคาะมาครับเป็นมาจากญี่ปุ่นนะครับผม อ่าปั่นแล้วครับเงียบๆเกียร์หนึ่งแล้วครับ เกียร์สอง เกียร์สามครับ
ไหวไหม
ฮะอ้าวมีถอยด้วยนะครับตัวนี้ เอ สิบเจ็ด ครับ อ่าสามารถปั่นถอยหลังได้ด้วยนะครับผม
วัดยังวัดยัง
อือฮึ อ่าปรับยังใช้งานได้ ครับไม่ต้องลงมาหมุน ลงมาปั๊บให้หน่อย สภาพโรตารี่สวยๆใหม่ๆเลยครับนี่ อ่าวิ่ง หนึ่งเงียบๆครับไม่หอนสอง สาม น่าใช้ครับจวดจ้าดดีแท้รอบ สวยครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่กว่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดันดูโฟวิวครับ ป้า ไปดันดูโฟเลย เป็นไรวะนะ
หาก็เจอน้องใส่ตัว
โอ้หาเสเตอร์ลูกน้องใส่ ซื้อใหม่เลย ไปเลยไปเลยไปเลยอ่าเดี๋ยวไปดูเผานานครับ อ่าเผาหน้าเงียบดังเอ้ยเงียบปกตินะครับ พวงมาลัยเบาไหม อ่าพวงมาลัยสามารถคล้องมือเดียวได้เลยครับ อ่ารถเราที่ร้านตอนนี้ก็จะมีอิสกิตัวนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบหน้ากากครับผม ตัวนี้นะครับอ่ายี่สิบห้าแรงม้านะครับเครื่องยนต์ สามสูบนะครับตัวนี้สเปคตัวก็เท่ากับสามหกศูนย์แปดบ้านเราครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นสันชายครับ แอล วัน เป็นเกียร์ shuttle สองคันแล้วนะครับตัวนี้ก็เกียร์ shuttle ครับ ตัวนี้ก็เกียร์ shuttle แล้วครับนี่ ตัวนี้จะเป็น แอล วัน นะครับ อันนี้ สองศูนย์ห้ายี่สิบ ยี่เอเอยี่สิบแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบนะครับผมตัวนี้ก็เกียร์ shuttle ครับ แอล วัน ครับสันชาย อ่านี่ครับก็ตามนี้ครับสวยๆครับ ชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับผม อ่า ครับรถเราก็จะมีแค่นี้อันนี้ก็ บี พันหกครับ สี่หมื่นแปดพันบาทนะครับผม บี พันเอ้ย บี หกพันครับผม อ่าอันนี้รถที่ร้านนะครับ อันไหนของเราไม่ดีเราจะรื้อครับซ่อม เนี่ย ตัวนี้ก็ลูกปืนเกียร์แตกครับก็เปลี่ยนอยู่ อันนี้ ที ยู พันเจ็ดครับผม เก้าหมื่นแปดพันบาท อันนี้ก็จะเป็น บี พันสองครับแต่ใส่เครื่องสิบหกแรงเรียบร้อยแล้วตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นบาทครับรวมแขนลาก ครับผม อ่าตัวนี้เป็นสี่สิบสามแรงครับสเปคตัวก็เท่ากับ หกสองบ้านเราครับผมเพราะว่ายางหลังจะเป็นขอบยี่สิบแปดนะครับยางหน้าขอบสิบแปดครับผม ตัวนี้เป็น บี ยี่สิบสี่ ตัวนี้รถไทยครับสภาพสวยเครื่องเกียร์ดีครับไม่หอนไม่ดัง นี่ก็จะเป็นยันมาครับ เอฟ ยี่สิบ นี่ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ เอฟ ยี่สิบแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบ อ่าตัวนี้มิซูตัวนี้ก็ พี เอ็ม ครับสามศูนย์ตัวนี้ก็เอาไปสองแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับตู้แอร์ครับอยาก ไปเติมน้ำยาแอร์ใช้ได้เลยครับครับผม ก็ของเราอันนี้ก็จะพร้อมโรตารี่พร้อมโรตารี่ทุกตัวนะครับผมยกเว้น บี ยี่สิบสี่กับสี่สิบสามแล้วก็ สามศูนย์ห้าครับผม อ่าผมช่างรวงแทรกเตอร์ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกด กระดิ่งกด subscribe กดติดตามได้เด้อครับสวัสดีครับ